กุ้งพลอยเปิดคลิปเมื่อครั้งนำของขวัญแขวนไว้ที่ประตูบ้านเนื่องในวันเกิดของน้องวีจิ กุ้งพลอยหรือติ๊ก บิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยาของพระเอกชื่อดังหนุ่มศรรามโพสต์คลิปวิดีโอผ่าน IG พร้อมกับมีข้อความว่าแม่ให้ลูกเป็นของขวัญวันเกิด 8 เมษายน 64 แม่เอาไปให้ในวันที่ 13 เมษายน 64 ชีวิตเนอะวันเกิดลูกที่ 8 แต่รอซื้อวันเกิดตัวเองวันที่ 13 เมษายน เป็นของขวัญตัวเองแต่ซื้อให้ลูก มันคือความสุขของแม่นะคะคลิปวิดีโอกุ้งพลอยเดินนำถุงที่ใส่ของขวัญวันเกิดลูกสาวนำไปแขวนไว้ที่หน้าประตูบ้านด้านนอก โดยมีชาวเน็ตตั้งคำถามว่าทำไมไม่นัดเจอกันให้กับตัวเองล่ะคะ และมีชาวเน็ตเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด